36,890 ลูกค้าเอาแบบไม่มีการ์ดจอดังนั้นเนี่ยถ้า36,000ไม่มีการ์ด <laughs> ไม่เข้ามาเหรอ <laughs> เข้ามันค้างเหรอคือไม่เข้ามาเหรอคือจังหวะว่าแป๊บนึงนะมึงจังหวะว่าถ้า36,000อ่ะไม่มีการ์ดจอเนี่ยคือมึงต้องเข้ามาแล้วไงคือให้โฟกัสว่ามีการ์ดจอไงนั่นไงนั่นไงมึงงงไง ดังนั้นถ้า36,000เนี่ยไม่มีการ์ดจอเห็นไหมมันไม่มีการ์ดจอนะครับทุกอย่างก็คือต้องเต็มหน่อยนะครับ36,890จาก iHAVECPU ลูกค้าบอกว่าเฮ้ยพี่เปางั้นต่อสายให้หน่อยนี่ผมก็จะไว้สายไว้ให้อย่างนี้นะครับทำไมถึงไว้สายครับเคยไว้ใจแล้วมันเจ็บครับ <laughs> แม่เอาทุกดอกเขาบอกเพื่อนกันตัวนี้นะครับเคสจะสวยมากเพราะว่ามันเป็น Gigabyte C500P Panoramic Stealth 3โอเคมันเป็น Corsair มึงนี่เบรกกูหลายครั้งแล้วนะฮะก็แค่พูดผิดก็แค่แก้ใหม่ว่าจะมาพูดหักหน้ากันตรงนี้ทำไมก็รู้ว่าพี่ถ่ายคลิปอยู่ปะล่ะเคสเป็น Corsair 3500X RGB 3อารมณ์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ CPU AMD Ryzen 5 9600X ครับ6 Core 12 Thread Cache 38 Meg เมนบอร์ดเหมาะสม Gigabyte X670 Gaming X AX V2 มี Wi-Fi 6E พร้อม RAM แน่นอนฮะขนาดนี้ 32 GB ครับจาก Predator ตัว Hermes 32 GB DDR5 Bus Speed 6,400 MHz ชุดน้ำ Cooler Master ครับ 3 ตอน 360 มิลลิเมตรจาก Master Liquid 30 L Core ARGB Power 750 วัตต์ 80 Plus Bronze อันเนี้ย Storage เร็วที่สุดใน MSI ครับ Spartan M480 Pro 1 TB Read 7,400 เมก 36,890 และประกอบโดย iHAVECPU ครับ